เด็กๆเมืองไทยกินอะไรกัน แล้วน็อตก็จะขโมยไปหมดเลย
ไปผลิตในโลกของตัวเอง
ใช่
สามัคคีเฟรนช์ฟราย
เมืองเนาะเป็นเมืองอาหาร
น็อตพยายามจะไปสืบว่าที่ไหนมีอะไรกิน
โลกของอาหาร เราคิดดูดิโลกของเราเป็น
เป็นฝ่าย
เถอะไม่ได้เป็นเฟรนช์ฟราย
ออน ออนข้าศึกบุกนู่นนู่นนู่นหนีหนี
เป็นเมืองฟู้ดแหละ เป็นเมืองแห่งอาหาร
ใช้เท้าปล่อยใช้เท้าอ่ะ
ส่วนพี่บัวเป็นเมืองพุทธ
แอบกินนั่นนั่นนั่น spy มาแล้ว เลื้อยมากินเลย อย่าให้หยดนะลูก ลูกต้องแอบกินนะโหน่าสงสาร
รถ
แบบกินเฟรนช์ฟรายในภาวะสงครามครับกินไปต้องหลบไปครับกินไปหลบไปครับระเบิดมาครับหลบครับหลบหลบครับ นะครับระเบิดมาครับหลบครับ กินเฟรนช์ฟรายในภาวะสงครามครับระวังครับระเบิดกำลังลงแล้วครับ หลบครับหลบครับหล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 บ ครับเหลือแต่ชามว่างเปล่าครับ อันนี้หลบภัยครับระเบิดเนี่ยสงบแล้วครับเหตุการณ์สงบครับเหตุการณ์สงบ
บัวระวังลูกอย่ากระแทกกัน